สวัสดีครับผมพบพ้อกับช่องธวัชชัย ชาแนลคือเก่านะครับนี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ครับเห็ดครับมื้อนี้สิมาแกงเห็ดนะครับ นี่ครับมีแต่ดอกตุ้มๆเลยครับ เห็ดตะไคร่นะครับ หรือว่าเห็ดเขาไข่นะครับมึงครับ มีแต่ดอกตุ้มๆครับงามๆครับเออครับนี่ครับแกงแซ่บๆครับ แกงเห็ดครับวันนี้ครับอันนี้ครับข้าวเบื่อนะครับ ข้าวเบื่อกับพริกนะครับกับกระเทียมนะครับ เพิ่นใส่กระเทียมนะครับตำใส่ข้าวเบื่อ นะครับ อันนี้ผักติ้วครับ ยังใส่ผักติ้วครับแล้วก็ผักอีตูครับนี่ นี่ครับน้ำยะนางครับ เดี๋ยวเราไปข้างหม้อครับ ต้มแซ่บๆครับมื้อนี้เอาง่ายๆครับ นี่ครับแบบบานๆเลยครับ โอ้มันครับเฮ็ดแบบสุดยอดครับ <coughs> นี่ครับ รอน้ำ ยะนางนะครับเดือดนะครับเดี๋ยวจะเอาเครื่องใส่นะครับ นี่ครับแกงแบบบานๆนะครับง่ายๆครับ แกงเห็ดตะไคร้นะครับ แซ่บๆครับพี่น้อง ข้าวเบื่อครับ นี่ครับ
พริกเยอะมากเลย
นี่ครับเรียบร้อยครับเดือดแล้วครับตามด้วยเห็ดครับนี่ ยอดครับ ตะไคร้ครับปิดฝาครับ นี่ครับเมืองครับมันเป็นอย่างไรครับตอนนี้ครับ ไอ้ครับเดือดแล้วครับเออครับ แบบบานๆเลยครับ นี่ครับ แกงง่ายๆครับแบบบานๆครับ แซ่บแท้แน่นอนครับ มีน้ำยะนางใส่ลงไปแล้วครับ
ใส่เกลือ
ปรุงก่อนครับนี่ครับ
เกลือ
ใส่เครื่องลงไปจักหน่อยครับ นี่ครับ
ใส่ผงนัว
แล้วก็ตามด้วยผงนัวนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ แซ่บแท้แน่นอนครับ
ผงนัว
นี่ครับผงนัวครับมือเนี่ย
น้ำปลาแดก
นี่ครับน้ำปลาร้าว่าซั่นนี่ครับ นัวลึก ใส่หลายแซ่บหลายครับตัวนี้ครับ ของแท้แน่นอนครับ นี่ครับ ส่ำนี้แหละครับบ่มีหยังหลายครับ ง่ายๆครับ
ปิดฝารอชิม
นี่ครับแล้วก็ชิมมึงนะครับ รสชาติ ตามใจมักครับเห็ดนี่มันแซ่บอยู่แล้วครับมันแซ่บในเห็ดอยู่แล้วครับ เพิ่มเครื่องปรุงเข้าไปนี่ก็โอ้ยสุดยอดครับแซ่บกว่าเก่าอีก นี่ครับ เรียบร้อยครับซิมแล้วเรียบร้อยครับแซ่บเพิ่นว่าอันนี้ก็แซ่บตามด้วยผักครับตบท้ายครับ นี่ผักติ้วครับ นี่ ผักติ้วหน่อยนึงครับ แล้วก็ตามด้วยครับ ผักอีตูว่าซั่น แนวหอมครับนี่ครับ บ้านๆครับ สไตล์ธวัชชัย ชาแนลครับ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
ผักอีแพร
มักอะไรใช่กระแชร์นะครับกดติดตามให้ก็ขอบคุณหลายด้วยครับนี่ครับผักอีตูครับ เรียบร้อยครับหอมห่วยเลยครับ เห็ดกระแซบผักอีตูก็หอมผักติ้วก็แจ่มครับ นี่ครับเรียบร้อยครับหอมเลยครับเออ
ชิมเรียบร้อย
ขอบคุณนะครับ หอมเตะดังเลยครับ แจ่มครับพี่น้อง แซ่บๆครับรอเสิร์ฟครับ นี่ครับเสิร์ฟเรียบร้อยนะครับตักเสิร์ฟเรียบร้อยนะครับนี่ครับแจ่มครับโอ้ แกงเห็ดไข่นะครับโอ้นี่ครับแซ่บๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ขอบคุณนะครับทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ บ่แชร์ก็บ่เป็นหยังนะครับขอบคุณมากๆครับที่ขอมากกดติดตามและกด ชมให้นะครับ ชมจนจบนะครับขอบคุณหลายๆครับ นี่ครับ ชมหน้าของการแกงเห็ดไข่นะครับแซ่บๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม